สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Beauty Hair Lady นะคะ จะมารีวิวไอเทมยอดฮิต olaplex กันค่ะ วันนี้นะคะจะรีวิวเป็น number สาม นะคะของตัว olaplex เนาะเพราะว่าขายดีมากๆเลย เนื่องจากใครๆก็อาจจะเริ่มต้นจากตัวนี้กันนะคะสำหรับที่ร้านนะ เป็นของแท้ฉลากไทยค่ะ อันนี้มีบริษัทจัดจำหน่ายถูกต้องเนาะแล้วก็ made in ยู เอส เอ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าสำหรับร้าน Beauty Hair Lady มีราคาพิเศษนะคะ จะแอบกระซิบว่าไม่ถึงพันด้วยแหละ มาดูกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ก็คือเขียนว่า Olaplex Hair Perfector ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมชนิดล้างออก ใช้เพียงสัปดาห์ละครั้งสำหรับผมที่ผ่านการทำเคมี เพื่อให้เส้นผมกลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง วิธีใช้นะคะ ง่ายๆค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์บนบนผมแห้ง จากราก จดปลาย หลังจากนั้นหวีผมแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อย สิบ นาที หรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วจึงสระด้วยแชมพูและ conditioner ค่ะ อ่ะมาดูอีกทีหนึ่งนะ ใช้บนผมแห้งนะ จากรากผมจดปลายเลย หลังจากนั้นก็คือบางคนก็บอกว่าตอนแห้งหมาดๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามันแห้งๆมันก็จะได้ความเข้มข้นดีขึ้นถูกไหม ทีนี้เราก็จะพอใส่ไปเสร็จ เราก็จะหวีผม แล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยสักประมาณ สิบ นาที แต่มีคนกระซิบบอกว่ายิ่งนานยิ่งดีนะ บางคนหมักเป็นชั่วโมงเลยก็มีนะคะ เพื่อให้มันซึมซาบได้เต็มที่เลยอะแล้วก็สระด้วยแชมพูแล้วก็ conditioner แต่แต่แต่จะบอกว่าเจ้าตัวนี้ยังมีแชมพูและ conditioner ของมันด้วยนะ number สี่ กับ number ห้า อีก ซึ่งถ้าเราจะลองใช้แค่ สาม ก่อนก็ได้ แต่ถ้าจะครบเซตจริงๆก็จะเป็น สาม สี่ ห้า และก็จะบอกว่ามี หก กับ เจ็ด ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพูดในตอนต่อไป ตัวนี้นะคะ หลังจากเปิดใช้แล้วจะหมดอายุใน ยี่สิบสี่ เดือน หรือว่าประมาณ สอง ปีนั่นเองค่ะ มาด้วยปริมาตรสุทธิที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่แบบมาจาก ยู เอส เอ เนาะ ราคาก็จะแรงพอสมควรปริมาตรมันก็เลยจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยค่ะ อือหือ อันนี้สำหรับ all all hair type นะคะ ก็คือใช้ได้กับผมทุกประเภทเลยเนาะ เป็นการซ่อมแซมให้เส้นผมเนี่ยมันแข็งแรง แพคเกจจิ้งก็จะประมาณนี้เนาะ โดยที่ของเรานำเข้ามาเป็นแบบว่าถูกต้องนะคะ โอเค ตัวนี้นะ มันเป็นตัวจริงเรื่องบอนผมนั่นเองค่ะสำหรับ olaplex แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแผ่นพับนะคะที่เอาไว้ให้ดูนะ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อไปในวันหลังอีกทีหนึ่งเนาะว่าแต่ละ step เนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเค มาอ่านแผ่นพับอันนี้ก่อน บอกว่า number สามเนี่ยมันเป็น hair perfector นะเอ่ออยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนาะจะเป็นการฟื้นฟูความแข็งแรงถึงขีดสุด perfector สูตรเข้มข้นที่จะซ่อมแซมแล้วก็ปกป้องจากโครงสร้างเลย คืนผมแข็งแรงจริงอย่างเห็นได้ชัดจ้ะ วิธีใช้นะก็คือหมักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้งลูบไล้ตั้งแต่โคนจดปลายเลย ตัวนี้ก็จะจะเน้นว่าโคนจดปลาย เพราะว่าจะได้บำรุงไปให้ทั่วเลย แล้วก็ทิ้งไว้ขั้นต่ำ สิบ นาที แล้วก็ค่อยตามด้วยแชมพู conditioner ของ Olaplex อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ขอรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจ และถ้าเกิดต้องการเป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มารีวิวเรื่องอื่นๆให้ฟังกันอีกสำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยากลองเริ่มต้นก็ลองที่ number สาม นี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะสาวๆ เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ทุกๆคน ราคาก็ถ้ายังไม่ทั้งเซ็ตตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะได้มารีวิวต่อ แล้วถ้าเกิดอยากให้ได้รีวิวตัวไหนต่อ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ